สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศ งานบุญนะครับ ก็อยู่ ที่เขตอำเภอกระสังนะครับ เป็นการมาช่วยบ้านที่ไฟไหม้นะครับ บ้านโนนแดงนะครับ ก็ มากับมงคลซาวครับ มงคลซาวสนับสนุนทรายนะครับ มากับมงคลซาวนะครับ ช่วยสนับสนุนทรายมาบริจาคบ้านไฟไหม้นะครับ แล้วก็ มากับทีมงานอีแตนซิ่ง โอ้โห คันข้างหน้านี่แบบลั่นสุดๆครับ มีลั่นอยู่คันเดียวอ่ะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับว่า มีรถมา กี่คันนะครับ มี แบบไหนบ้าง แล้วก็บรรยากาศบ้านที่โดนไฟไหม้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม นี่นะครับคันนี้ โอ้โห ถือว่าลั่นสุดนะครับคันนี้ นำทีมเลยอีแตน พ่วง ต่อลากจูงมานะครับ ใส่อิฐบล็อก มาหนึ่งพาเลทโอ้สุดจัด เฮ้ยคันนี้เนี่ยทำท่อได้ลั่นจริงๆ ผมก็เอาคันนี้มานะครับ ใส่ทรายมา2 คิว 2 คิวกว่านะครับ โอ้ ครับผม
เอาไอ้ การ รถนะรถบ้านบัตรเอารถปูนอันนี้มุนบัตร
บ่ บาท เดี๋ยวเอา บาท เข้าได้ไหม อ่ะมาชมบรรยากาศกันต่อเมื่อกี้ขยับรถ ให้รถปูนเขามาลงก่อนนะครับ เนี่ยคันนี้ลั่น <laughs> คันนี้หรือเปล่าที่ลั่นเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดู สุดจัด โอ้ ดังดีจริงๆ โอ้ อันนี้พวงมาลัย power ด้วยครับนี่ คันนี้มี power ด้วย ทำมาใหม่ บออะไร ตัวนี้เกียร์อะไรเนาะเนี่ยไม่แน่ใจ ใส่เรเดียนด้วย แจ๋วเลย225 75 R15 บรรยากาศนะครับ โอ้ ขึ้นไหวกับเขาไหมนี่รถเรา เคลียร์พื้นที่ครับ นี่ครับบ้านที่ไฟไหม้นะครับ โอ้ อีแท็กซิ่งคันนี้ลั่นเหมือนกันนะนี่คันนี้นี่ โอ้ คันนี้ก็ลั่นเหมือนกันนะนี่ สุดจัดแต่ละคัน ฝั่งนี้ก็บรรยากาศลงปูนนะครับ เอาปูนมาลงฝั่งนี้ก่อน เอ้า เสียมงคลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ชาวดินรถบ้านๆ
มาคนละคันวันนี้ไม่เจอกันเลย <laughs> เขาลงนี่ไงเขาลงนี่ก่อนนะ
อันนี้เอาปูนลงก่อนครับ
ว่า
ฝั่งนี้จะเป็นปูน
ฝั่งนู้นหิน
เนี่ยไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนแล้วทราย
น่าจะฝั่งนู้นนะใกล้ๆหน่อยเนาะ
อ๋อแต่ บล็อกจะลงฝั่งนู้นครับ
ครับ โอ้คันนี้ลั่นมากเลยนะนี่ RT 140 140 plus โอ้ แรงจัด เครื่องบินกำลังจะขึ้นแล้ว <laughs> เสี่ยจา <laughs> คันแรงคันแรงครับเนี่ยคันนี้ น่าจะเป็นกระบอกดำ2ตัวนะไม่ ตามที่เคยดูคลิป ครับผมขอบคุณครับ เสี่ยจา ไซโคลน มิซูบิชิไซโคลนคันแรงครับ รุ่นนี้แรงครับ ทางโน้นก็จะลงบล็อกแล้ว เสี่ยจาไปลงบล็อกแล้ว บล็อก แทบจะ พลิกคว่ำเลยนะครับ พอดีมันไม่เรียบ โอ้ ต้องใช้ไม้ไผ่ในการพยุงครับอันตรายครับนี่ จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้ม พอ โอ้ เกือบแล้วเกือบ งานนี้มีเสียวครับงานนี้เสี่ยจามีเสียว <laughs> เสี่ยจาจะเล่นท่ายากซะแล้ว เสี่ยนุ้ยก็มานะครับ ตอนนี้ก็ทำการย้ายเต็นท์ ออกนะครับ เพื่อที่จะมีสถานที่ในการเทหินกับทรายนะครับ ตอนแรกว่าจะแกะออก เปลี่ยนเป็นการย้ายดีกว่า พอเทเสร็จก็ ย้ายกลับมาครับ นี่ ทีมงานช่วยกันนะอย่างขมักเขม้นเลยลงบล็อก สายมาแล้วสายมาแล้ว พอพอพอ คันนี้ใส่มาประมาณ3 คิวครับ ไม่เยอะโอ้ยโดนแคร่แล้วโดนแคร่แล้วอันตรายแล้วไปใกล้เกินครับ โอ้บ้าพลังแล้ว <laughs> ถึงคิวของเราแล้ว เททรายครับ หลังจากเททรายเสร็จก็เอารถมาจอดครับ พอดีเสี่ยนุ้ยแกมารีวิวรถให้นะครับ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ แกมาเจอสติกเกอร์ <laughs> แกบอกว่าสติกเกอร์รุ่นแรกเลยของแกเนี่ยมันมากับรถคันนี้ ครับนี่ ตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้ดีใจมากที่ได้เจอเสี่ยนุ้ยครับ สายลั่นมาอีกแล้วสายลั่นระวังเด็กเด้อ จอด 3-4 วัน สนิมขึ้น <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับงานบุญนะครับ ก็ดีใจที่ มงคลซาวได้ ทาบทามได้สนับสนุน ทรายนะครับเอามาช่วยงานบุญนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอปิดท้ายไว้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ